สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ม้าในช่องอาจารย์ม้าพาเพลินนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ชื่นชอบการ ท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งนะฮะกางเต็นท์นอนท่ามกลางขุนเขาธรรมชาตินะฮะกำลังรอคอยโอกาสที่จะมาถึงวันนั้นอยู่นะครับผมเองก็เช่นกันเป็นคนที่ชื่นชอบการนอน เต็นท์ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะฮะตั้งแต่สมัยที่ตอนนั้นเป็นเต็นท์5ชายนะฮะหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเต็นท์5ชายจนมาเป็นเต็นท์ที่สำเร็จรูปนะครับแต่ว่ายังต้องใช้เสาต้องตอกสมอบกอยู่จากนั้นก็จะมาเป็นเต็นท์ที่สำเร็จรูปคือไม่ต้องตอกสมอบกแล้วก็ไม่ต้องใช้เสานะฮะจนมาปัจจุบันนี้นะฮะถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเต็นท์อัตโนมัติคืออะไรคือหยิบมาปั๊บเอาออกจากถุงปุ๊บกางเสร็จภายในไม่ถึง3นาทีนะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ที่ หลายท่านชื่นชอบนะแล้วก็เสาะแสวงหากันมากคือเต็นท์บนหลังคารถครับ นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเต็นท์ที่กางบนหลังคารถปิกอัพของผมนี่เป็นรถปิกอัพกระบะ4ประตูนะครับ แน่นอนว่าการกางเต็นท์บนหลังคารถปิกอัพแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมี roll bar นะแล้ววันนี้ผมจะนำเสนอ roll bar ที่สารพัดประโยชน์คือใช้กางเต็นท์ได้และยังใช้งานขนของบรรทุกของตามปกติได้คือ สามารถถอดคานหลังออกได้ง่ายๆสบายๆครับมาดูกันครับ นี่นะครับ roll bar สำหรับกางเต็นท์ ด้านบนนี้นะครับ roll bar สำเร็จรูปโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะก็จะประมาณขนาดนี้นะคือเขาจะให้อยู่ตรงกลางเมื่อกางเต็นท์แล้วอยู่ตรงกลางพอดีแต่ผมเองเนี่ยนะฮะได้สั่งทำพิเศษนะได้พูดคุยกับช่างว่า ผมปรับให้ roll bar นี้เนี่ยตั้งแต่ด้านหน้านะถึงด้านท้ายเนี่ยให้เต็มกระบะพอดีนะเพราะว่าผมตั้งใจไว้ว่าจะได้นะทำ ผ้าใบคล้ายๆเต็นท์เนี่ยนะครับเพื่อกันฝนแล้วก็ใส่ของในนี้ได้และเต็นท์เองก็อยู่ข้างบนนะฮะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับผมได้ออกแบบให้นี่ครับท่านผู้ชมครับ คานหลังตัวนี้นะฮะสามารถที่จะถอดออกมาได้ง่ายๆด้วยการคลายน็อต นะฮะคลายน็อตตัวนี้ แล้วก็คานที่รองเต็นท์ด้านยาวตัวนี้นะครับคานกลมนี้ก็สามารถที่จะขยับไปไว้ด้านริมได้นะเพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยเวลาเรา ซื้อรถมาคันนึงเนี่ยคงไม่ได้จะเอาไปเที่ยวหรือเอาไปนอนเต็นท์อย่างเดียวนะฮะเราจะต้องทำประโยชน์ ใช้ ประกอบอาชีพหรือใช้อะไรก็ตามอย่างเช่นคันนี้ผมก็ไว้ใช้ขนของได้ถ้าเกิด roll bar เราเนี่ยนะฮะ ด้านบนนี้ถอดไม่ได้เวลาจะขนของเราจะต้องถอด roll bar ทั้งหมดออกผมก็เลย ออกแบบเองดีไซน์เองนะฮะพูดคุยกับช่างแล้วก็ มี roll bar อันนี้ครับ ไปดูครับว่าถอดง่ายๆสบายๆนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆด้วยเครื่องมือ ประแจ2ตัวนะฮะ เบอร์17สำหรับถอดคานกลมกลางนะครับ และเบอร์12สำหรับถอด คานหลังตัวนี้ครับ มาดูกันครับ เริ่มแรกเราก็ต้องถอดคานกลางก่อนนะฮะถอดคานนี้ก่อนถอดคานริมก่อนนะฮะอันนี้ นะฮะเบอร์17ครับง่ายๆสบายๆปั๊บเนี่ยครับปุ๊บหันเข้าไปก่อนนี่นะฮะ วางไว้อ้าว ก็มาตัวนี้ฮะตัวหลังนะตัวซ้ายฮะตัวซ้าย นะครับ จากนั้นก็ไปไขด้านหน้าครับ นะครับเราก็จับไว้นะเพราะว่ากันเขาหมุนตามนะฮะ นี่นะครับแล้วเราก็จะเอา คานตัวนี้นะฮะมาไว้ขยับมาไว้ด้านริมด้านนอกนะ เวลาขนของนะครับหรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับนี่เราก็เอาคานนี้เก็บไว้ วางไว้นะครับ ต่อไปเราก็ไปถอดตัวนะด้านซ้ายนู้นนะฮะ นี่นะครับเราก็ต้องจับไว้นะฮะ เพื่อไม่ก็หมุนตามนะครับแป๊บเดียว เรียบร้อยนะครับเราก็มาวางไว้ตรงนี้ นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ประแจ เบอร์12ครับ ถอดคานกลางนี้ออก เนาะสองตัวนี้นะครับ นี่ครับนิดเดียวเองพอคลายล็อกแล้วก็ใช้มือหมุนได้เลยนะฮะเนี่ยแป๊บเดียว ปั๊บแหมหนึ่งตัว ปุ๊บออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปด้านนู้นอีกหนึ่งตัว นี่นะครับตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะครับถอดหนึ่งตัวก่อนนะฮะ คลายได้ก็โอเคนะครับเรียบร้อย นะหมุนออกใช้มือง่ายๆนะฮะ อีกตัวนะครับตอนนี้อีกหนึ่งตัวปั๊บก็นี่นะฮะ นี่นะครับก็มาข้างนี้นะฮะ ปึ๊บ ทีละตัวนะครับนี่ขันพอ หายตึงมือแล้วก็สามารถที่จะเอา มือในขันออกได้เลยนะฮะ ครับ ครับ เราควรจะเก็บ น็อต ให้เรียบร้อยนะฮะไม่งั้นก็จะหาย เหลือตัวในนะครับตัวนี้ ครับเนี่ยข้างละ4ตัวนะฮะสองข้างก็8ตัวนะฮะ น็อตที่ติดกับคันกลางนะครับจะมีข้างละ4ตัว นะครับสองข้างก็8ตัวนะพอเราไขเสร็จปุ๊บอันนี้ก็เราก็สามารถที่จะ ยกคานนี้ออกได้เห็นไหมครับ นะฮะเราก็สามารถจะใช้ รถของเราเนี่ย ขนของได้ตามปกติเห็นไหมครับ อาจจะมีตรงนี้ยืดหน่อยนึงเราก็สามารถที่จะถอดออกได้นะคลายน็อตนี่อีก2ตัวนะฮะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะกันนะกันของเพื่อจะไม่ให้หล่นไปด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเราก็จะเอาเจ้าคานตัวนี้นะครับ มาใส่ไว้ด้านริมในอันนี้นะฮะอย่างนี้นะครับสองข้าง นี่นะครับโรบาร์สารพัดประโยชน์ของ รถผมที่ผมออกแบบไว้นะฮะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เราก็จะได้โรบาร์ที่ได้ทั้ง กางเต็นท์สำหรับไปเที่ยวแล้วก็ได้โรบาร์ที่จะเป็นด้านข้างนะสำหรับกั้นที่เราจะขนของเพื่อไม่ให้ของเราหล่นไปนะส่วนเต็นท์ของผมนั้นตอนนี้ผมสั่งทำอยู่นะครับจะได้เร็วๆวันนี้แล้วเมื่อไหร่ที่ได้มาแล้วเนี่ยผมก็จะมารีวิวนำเสนอเต็นท์ฝีมือคนไทยที่ผมสั่งทำไว้กลางบน ด้านบนโรบาร์นี้นะครับ <laughs> เป็นไงครับท่านผู้ชมเยี่ยมไหมครับที่บอกแล้วไม่สงวนสิทธิ์นะครับสามารถทำตามได้เลยนะฮะเพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าได้เที่ยวด้วยนะฮะ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่โปรไฟล์ของผมที่ขึ้นมาท้ายวิดีโอนี้นะฮะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์ครับวันนี้อาจารย์ม้าพาเพลินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ